ก่อนที่เราจะเจอ Balance P คุณพี่คะเราผ่านอะไรมาบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวาน
ผ่านมาเยอะเลยค่ะ มีทุกอาการอาการแผลเป็นแผลเน่าเป็นฝีเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อาการเวียนหัว ถึงขั้นที่หมอต้องคว้านแล้วก็ต้องผ่าฝีก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเลยอะค่ะ
อืม
เป็นก่อนอันดับแรกก็คือที่ขา
อืม
เรายังไงเรารู้สึกคันแล้วเราก็ไปเกามันนะคะแล้วก็กลายเป็นหนองเลยต้องคว้าน
อ่า ค่ะ
แล้วที่ก้อนนี่คือเป็นฝีขึ้นมาเองเลย
อือฮึ
เพราะว่าหมอบอกว่าน้ำตาลสูง
อืม
มันสูงมากอะน้ำตาลอยู่ประมาณ
ค่ะ
300-400 อะสำหรับคนที่มีอาการเหมือนเนี่ยค่ะ เหมือนตัวอ้อมเองงั้นก็คือเนี่ยใช้ตัวนี้มา 6 กระปุกแล้ว แล้วก็อาการมันดีขึ้น ก็อยากจะแนะนำว่า ให้ทดลองใช้กันนะ เพราะมันไม่มีผลอันตรายอะไรที่ตัวเองใช้มาค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชิวก็อยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและวันนี้นะคะมีลูกค้าหลายเคสเลยค่ะแต่ละเคสนะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะคะมีทั้งแผลเบาหวานนะคะแล้วก็อาหารไม่ย่อยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะอย่างที่ชิวพูดมานะคะก็ต้องหยุดฟังคลิปเลยนะคะตามชิวมาเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าชิวยังอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะและเคสนี้นะคะใครที่เป็นแผลเบาหวานนะคะต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณกำลังหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องแผลเบาหวานนะคะนี่เลยค่ะตัว Balance P แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าทานตัว Balance P ไปกี่กระปุกนะคะแผลเบาหวานถึงดีขึ้นนะคะก็ไม่ต้องลังเลค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนำตัวว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อ ชื่อกนกอรวรวานิชค่ะ ตอนนี้อายุ 41 ปีค่ะ ทำอาชีพเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเจอ Balance P คุณพี่คะเราผ่านอะไรมาบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวาน
ผ่านมาเยอะเลยค่ะ มีทุกอาการอาการแผลเป็นแผลเน่าเป็นฝีเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หืม
แล้วก็อาการเวียนหัว
คือมันใช้ถึงคำว่าเน่าเลยเหรอคะ
เน่าเลย พี่อยากให้ดูของจริงเลยเดี๋ยวที่มีอยู่ที่ถ่ายรูปไว้
ได้
คือถึงขั้นที่หมอต้องคว้านแล้วก็ต
อืม้
องผ่าฝีก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเลยอะค่ะ
ค่ะมันเจ็บมากไหมคะตอนที่เขาคว้าน
ดมยาไม่รู้เรื่องแต่ตอนที่แผลที่เท้าอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือฉีดยาชาเจ็บมากร้องลั่นทั้งห้องเลยค่ะ
อืมนะคะไอชิวถามหน่อยว่าช่วงเวลานั้นมันผ่านมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณไม่ถึงปีค่ะ ประมาณ 7-8 เดือนได
อ๋อก็คือไม่นานมากก่อนที่เราจะสัมภาษณ์พี่บอกชิวว่าเป็นตรงที่ก้นด้วย
้ มีที่ก้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นก่อนอันดับแรกก็คือที่ขาเพราะว่าพอมัน
อืม
เรายังไงเรารู้สึกคันแล้วเราก็ไปเกามันนะคะแล้วก็กลายเป็นหนองเลยต้องคว้าน
อ่า ค่ะ
แล้วที่ก้อนนี่คือเป็นฝีขึ้นมาเองเลย
อือฮึ
เพราะว่าหมอบอกว่าน้ำตาลสูง
อืมนะคะแล้วก็มีอาการเวียนหัว
เวียนหัวทุกเช้า ช่วยคนหมอไม่ค่อยจะไหว
นะคะ มันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้าง
ก็คือ เดินไม่ไหวอะเดินแล้วจะล้มอยู่เรื่อย
อือฮึ พอมันเกิดอาการระหว่างการทำงานเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคะตอนนั้น
ต้องนั่งพักแล้วก็ใช้ยาดม
อือฮึ
หรือไม่ก็มีเพื่อนเข้ามาช่วย
ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะทั้งอาการแล้วก็เรื่องงานด้วย
ก็ เหนื่อย
อือฮึ
<laughs> รู้สึกท้อเหนื่อยเหมือนกัน
ทีนี้เรารู้ไหมว่าอาการเบาหวานของเราเนี่ยมาจากพันธุกรรมหรือว่าการใช้ชีวิตการกินของเราอะไรอย่างเงี้ยเราพอจะทราบไหมคะ
มาจากพันธุกรรมค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีการไปหาคุณหมอได้รับยา
รับยาค่ะ
กินไปแล้วแผลเรามันดีขึ้นไหมคะ
ไม่อะก็เป็นอยู่เรื่อยเพราะว่าเขาให้กินเช้าเย็นกินจนแบบว่าไม่ไหวต้องใช้แบบฉีด
อือฮึ
มันสูงมากอะน้ำตาลอยู่ประมาณ300-400อะ
ค่ะ โอ้สูงมาก
ของพี่ ตอนนี้เหลือ200กว่าแล้ว
นะคะแผลก็ยังตอนนั้นก่อนที่จะเจอ Balance พีก็ยัง
เป็นแผลแทบแบบ คือทุกเดือนเลย <laughs> เป็นได้ทุกเดือนเลย
ค่ะ ค่ะทีนี้มันถึงจุดไหนคะที่เราไม่ไหวแล้วจะต้องแบบหาอาหารเสริมมาแบบช่วยแล้ว
ก็มันต้องแบบต้องมาเที่ยวคว้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเจ็บไม่ไหวแล้วก็รักษาแผลก็หลายเดือน
อือฮึ ค่ะ
ต้องล้างแผลทุกวัน
ค่ะนะคะ
ก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลย ตัดสินใจเลย
ค่ะ
ลอง
ค่ะแล้วเราเปิดใจให้อาหารเสริมไหมอยู่แล้วไหมคะ
เปิดใจไหมเป็นคนที่เปิดใจแต่ทุกอย่างไม่ซีเรียสแต่จะเป็นคนที่แบบยากนิดนึงในการกินพวกอะไรที่เป็นเม็ดๆจะกลืนไม่ค่อยลง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกก่อนคะ
3ค่ะ
ค่ะแล้วทานไปกี่กระปุกแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอาการมันดีขึ้นอะไร
ก็ประมาณสัก2ได้
สองกระปุก
ประมาณ 2กระปุกได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วยขยายความว่าดีขึ้นหน่อยค่ะว่าหมายถึงเรื่องเวียนหัวเรื่องแผลอะไร
เรื่องเวียนหัวลดลง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แผลมันก็เริ่ม ก็ไม่แรงขึ้นอ่ะ
ค่ะมันแห้ง
<laughs> มันก็เลยแห้งไปมันแห้งไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากกระปุกที่6อ่ะถ้าจำไม่ได้ตอนนี้ยังเหลืออยู่ครึ่งกระปุก
ค่ะ อ๋อตอนนี้คือทานมา6กระปุกแล้วนะคะคิดว่าเป็นค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือรู้สึกว่ามันไม่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
มันไม่เกิดขึ้นใหม่
ก็คือมันไม่มีการปะทุของแผลขึ้นมานะคิดว่าเป็นเพราะตัว Balance P หรือเปล่าคะที่ทำให้อาการของเรามันดีขึ้น
คิดว่าใช่เพราะว่าไม่ได้กินตัวอื่นเลยนอกจากยาเบาหวานของหมอ
อ่า
ตอนนี้ยาเบาหวานพี่ก็ลดแล้ว
นะคะ อ๋อคืออันนี้คุณหมอสั่งงดตัวยา
ลดเอง <laughs> พอเห็นน้ำตาลมันลดไม่อยากกินมากกว่าไตมันพัง
ลดเอง ค่ะ ค่ะอ๋อแล้วคุณหมอได้บอกไหมคะแผลดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ไปพบคุณหมอเรื่องแผลแต่ว่าพี่พยาบาลห้องทำแผลเขาบอกว่าไม่เจอกันเลยนะหลายเดือนแล้วนะอะไรประมาณนี้เพราะปกติจะต้องไปหาเขาตลอด
อืม ค่ะแล้วตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
สบายค่ะ ดี
นะคะ
พอน้ำตาลลดมันก็ดีอะค่ะเพราะเรากลัวมันมาหลายโรค
ค่ะ ชิวอยากจะให้ฝากหน่อยนะคะเผื่อคนที่เขามาดูคลิปนี้เขาอยากจะหาทางออกเผื่อเขามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับแผลของเบาหวานแล้วยังไม่หายสักทีนะคะอยากให้คุณพี่ช่วยฝากหน่อยค่ะ
อืม ค่ะสำหรับคนที่มีอาการเหมือนเนี่ยค่ะเหมือนตัวอ้อมเองงั้นก็คือเนี่ยใช้ตัวนี้มา6กระปุกแล้วแล้วก็อาการมันดีขึ้นก็อยากจะแนะนำว่า ให้ทดลองใช้กันนะเพราะมันไม่มีผลอันตรายอะไรที่ตัวเองใช้มาค่ะ
แล้วก็เห็นผลจริงนะคะเพราะว่าแผลเมื่อกี้ก่อนสัมภาษณ์ชิวเห็นร่องรอยของแผลพี่อ้อมนะคือ
เห็นผล เยอะมาก
ทั้งขาเลย
ที่ก้นก็มีแต่ว่าไม่อยากไปดู
ชิวถามนิดนึงค่ะว่าราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้คิดว่า Balance P มันแพงไหมคะ
ถ้าถามกับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่แพงแต่ถ้าตอนแรกกันก็คือแพง
อือหือ ใช่ทุกคน
<laughs> แต่พอได้ผลลัพธ์แล้วมันโอเคเลย
นะคะเต็ม10คะแนนให้
ค่ะ
Balance P กี่คะแนนดีคะ
ให้10คะแนนเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่อ้อมนะคะที่ไว้ใจนะคะให้
ค่ะ
Balance P ได้ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance P นะคะมามอบให้นะคะอีก3กระปุกเลยนะคะเพื่อ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะก็
ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเดียวกันกับพี่อ้อมนะคะคือเป็นแผลเบาหวานแล้วไม่หายสักทีนะคะชิวก็อยากจะให้ Balance P เป็นทางออกนะคะเพราะว่า Balance P นะคะช่วยลดเรื่องเบาหวานไขมันความดันหัวใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะฝากไว้1ข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะแล้วค่อยมาดูแลร่างกายกันนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้าคนไหนนะคะมาฝากกันอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่อ้อมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ